วัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้มากินตำบักหุ่งกับปลาเผาค่ะ ที่ลำน้ำก่ำเหมือนเดิม กับข้าวเต็มติ๊บมีควาย
ควายนะครับ
<laughs> ควายกำลังมา โอ้มื้อนี้ลมแน่เด้อค่ะฝนสิตกกับแจ่วกินโลดมันบ่หลีกเฮาเฮาก็หลีกมันหั่นล่ะ เด้อควายก็กำลังมาแจ่วขาดบ่ได้มันแจ่วล่ะแจ่วตำเอง ไปกินโรงเรียนพร้อมยามเที่ยง มันมากินน้ำซื่อๆบ่คือมันขาม
ข้ามไปแล้วผม
ขามก็ขามตัวละเพิ่นคือสิว่าเฮามาเฮ็ดหยังเนาะอยู่เหมือนเดิมค่ะลำน้ำก่ำ
เขารู้แล้วครับผมว่า
บางคนบ่รู้ลำน้ำก่ำอยู่ไสบ่อยเว้าดู
อยู่บ้านเชียงซื้ออำเภอพลนาแก้ว
จังหวัด
สกลนครครับ
ลำน้ำก่ำมันมาจากไสอะ
หนองหานครับผม
มันสิ้นสุดที่ไหน
บ้านน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม
บ้านน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะบัดนี้หนองหานก็อยู่นี่สกลนครนี่หนองหานมีตำนานเด้หนองหานน่ะตำนานเล่าขานกันมาเด้หนองหาน
คืออย่างครู
เอาถ้าบ่รู้จัก
ผาแดงนางไอนะบอกครับ
ตำนาน ผาแดงน้ำไอบ่ฮู้อยู่บ่
ครับ
ว่าจังใดในตำนานมันน่ะว่ามันดูหลีกทางให้เพิ่นเบิ่งว่าดูบ่ายทางดู
กูพัตเตอร์ให้นะ
บ่เอามันเป็นหยัง
ดูครับ
มันเป็นหน้าบ่มันเห็นเฮาบ่ถ้าเห็นมันสั่นพัตเตอร์บ่ได้มาถ่ายคลิปเพราะว่าบ่ได้ไปหาเพราะว่าน้องปิดเทอมค่ะ
กูเบิ่งนะควายเห็นไหม
บ่เห็น
มันก็รู้อยู่นะครูมันมีคน
ลงน้ำมันรู้งานได้ควายกันไดค่ะมันอยู่ฝั่งข้างนั้นมันสิลอยข้ามน้ำมาเมื่อบ้านเขาอันปิดเทอมก็เลยบ่ได้เอาน้องมาก็ค่ายากความมื้อนี้คุมสอบค่ะก็เลยเอาง่ายๆไปก่อน
หน้าครูจะไปคุมสอบอยู่ของผมนะครับ
บอกคือคุมบ่ซีผู้ใดคุมของเธอหาคนนึงน่ะ
น้องคนว่าไงนะครับเงียบ
ว่าจังใดก็ตำนานผาแดงนางไอนะ
ผมไม่เคยฟังไหมครู
โอ้หนังซื่อๆ
ผมได้ยิน ผมได้ยินคนเรา
มันไม่ลูกหน่อยพอปลาเผาตำบักหุ่งกินง่ายแซ่บด้วยล่ะเนาะ
นี่ครับ
ควายบ่แม่นงัวเด้อเนาะควายเด้อค่ะนะควาย
มันคือลอยน้ำเป็นไหมครู
แถวเธอใกล้ๆกับศรีสงครามมันมีหมู่บ้านควายไทยเด้
อยู่ไหนครับ
ใกล้อำเภอนาว่า อำเภอศรีสงคราม
ครูเคยไปบ่ครับ
หมู่บ้านควายไทยบ่ครูเคยได้ยินเขาว่า อำเภอ ศรีสงครามเนี่ยก็สิมีน้ำคือตามชื่อมันล่ะอำเภอล่ะ
มีปลาใหญ่บ่ครับ
มีปลาหลาย ปลาส้มแซ่บที่สุดละ ปลาส้มอำเภอศรีสงคราม สิหามาขายอยู่ <laughs> ขายหมดซุอย่าง ตำแจ่ว เอ้าถ้าไปทางนั้นมันไปหยังสนะบอยไปหน้าบ่
ไม่ได้นะครับถ่ายคลิปไปแล้วครับ
มันก็จะไปทางนั้น ลมเย็นแน่ฮ้อนมาหมดมื้อแล้ว มื้ออื่นสอบจักวิชา
ห้าครับ
เลิศอยู่ ครูหยังก็คุมสอบอ่ะ
ครูธนาคาร
อืม ห้องภาษาอังกฤษห้องใด
ห้องม.3แล้วครับ
โอ้ครูเห็นแล้วนะ
นี่ครับ
ใกล้ๆห้องประชุมเนี่ย
เห็นยังครู
แม่นอยู่บ่ หาคน
ไม่ครับ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับปลากับตำบักหุ่งจะแม่นเข้ากันดีหลาย
ข้าวเหนียวบ่ฮ้อนแล้วครู
ฮ้อนอยู่เด้นี่จกเบิ่งนะ ไปหมดเหรอ น้ำหลายอยู่เด้เนี่ย พวกบักตาลหลายอยู่เด้เนาะแถวนี้เนาะ
นะครับ
มีคนขึ้นขายบ่
มีครับ
มีบ่
มีแต่ปลามากินไหมครู
ไปเอาจั่งใด ผู้ใดขึ้น
ขอเกาะครับ ขอเกาะเด้
โอ้มันสูงแท้เด้อ มีแต่คนนั่นล่ะขึ้นเอาน่ะแถวบ้านคุณน่ะ
นี่ครับ
อืม บักตาลน่ะ ขึ้นเอาเลย
มันขึ้นได้บ่ครับครู
อืม บรรยากาศดีเนาะ
ไม่ครับเย็น
โอ้ยมีแหงคอ ส่วนมากมันมีปลาอย่างนี้เนี่ย เจียวปลาแดก
ปลาสูตรครับ
ปลาสูตร มาอีกแล้วเสียงง่วงเสียงควายแบบนี้ แม่เธอได้ยังกินแรง
ยังไม่รู้ครับครู
เพิ่นถมดินเฮ็ดอิหยังหม้องนั่นล่ะ
เมื่อไหร่
หม้องที่พูดทำ
อ๋อ สงสัยเพิ่นที่ปั๊บดีให้มันเพียงกันมาครู มันบ่เพียงไหม
บ่เพียงกัน สามรถ รถละ200ถืออยู่เด้
อยู่แบบบ้านครูนะครับ
หาเอาแล้วเนาะ 500 เกรดกล่องละ 50 บาท
ฮ้อนนะครู
ฮะ
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด เกรดกล่องละ 50 บาท อยู่นี่ 30 บาทนึง น้ำเริ่มขุ่นแล้ว แสดงว่าน้ำมันสิขึ้นแล้วเนี่ย
ควายนะครับโตน
โอ้ ควายมันหันละ
โอ้ คุณเนาะ
มันก็บ่เห็นนี่ละบอย มันลืมนี่ละ
ลืมเลยนะครับ โอ้ย คุณเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวก็ลืมละ
คักอยู่ดอก เอา มันเจ้าของควายมัน ตัวไหนมันยังบ่มา แต่ว่าควายมันขายยากกว่างัวเด้
ฮะ
แบบว่าควายมันขายยากกว่างัว
แพงนะครับครู
เอามาเฮ็ดอีหยัง
บ่รู้เลย
ควายบ่ค่อยกินมันนะ ควายอะ ตำนานผาแดงนางไอ่ก็เกี่ยวกับพญานาคนี่เด้ ท้าวผาแดง กับนางไอ่ ผาแดงแอบมักนางไอ่ ก็เลยปลอมเป็นกระรอกดอน ผักมื้อนี้บ่กินดอก ก็เลยปลอมเป็นกระรอกดอน นางไอ่ผัดเห็นกระรอกกระฮอกหั้นนะ บ้านเฮาเอิ้น
ครับ
กระรอกดอนกับกระรอกเผือก
กระรอกขาว
กระรอก คือควายดอนน่ะนะ
ครับ
ผัดอยากกินบัดนี้ติ เขาเลยบอกทหารไปจับมาว่า เอามาสู่กินแหน่หั้นนะ บัดซะแท้ผัดเป็นพญานาคแปลงกาย จับเพิ่นมาได้แล้วก็ เพิ่นก็เลยอธิษฐานก่อนตายว่า ผู้ใดได้กินเนื้อผู้ขาขอให้แผ่นดินวอดวายนะ กินจั่งใดก็บ่หมดกินจั่งใดก็บ่หมดแฮ่งกินเนื้อแฮ่งแตกออกแตกออกใหญ่ออกใหญ่ออกใหญ่ออก
บ่ครับ
บ่ได้กินแต่ดอนแม่หม้ายบ่ได้กินแต่แม่หม้ายหมู่บ้านแม่หม้ายบ่ได้กิน นอกนั้นได้กินหมดเพราะว่าเขาบ่ให้กินแม่หม้าย แม่หม้ายเขาไล่ไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง พ่อของท้าวผาแดงรู้ว่าลูกตายก็เลยสูนก็เลยมานั่น ฟาดอยากกินแล้วแผ่นดินก็จมลง ก็เหลือแต่ดอนแม่หม้ายอีหลีอะ แม่นอยู่บ่ มีดอนแม่หม้ายเดะน่ะ
บ่ครับ
อยู่หนองหานน่ะ หนองหานก็บ่ได้ไกลเราเดะเนาะบัดเนาะ
ครับ
ใกล้ๆเนาะ อันนี้เว้าคร่าวๆก็บ่ได้รู้ลึกซึ้งค่ะ
ทุกวันที่ตกอะไรนะคุณ
มันตกทางอื่นดอก
โอ้ต้องเว้นแดดแบบ คือโหยแตะนะครับ
แดดแรงร้อนพร้อม
สู้ผมไปตัดไม้
เธอไปตัดไม้อิหยัง
เอ็ดซูมนะครับครูข้างหลัง
สิจบแล้วบ่มีของให้ครูที่ระลึกซั้นบ่ครูอั่นประจำชั้นน่ะ
ครูต้องมีของให้นักเรียนแล้วครับ
สอนให้ความรู้พอแรงแล้วคือบ่ให้ ครูที่สอนเจ้าของแหน่ ประจำชั้นรึครูอั่นใดที่เจ้าของมักที่สุด ใจดีที่สุดนั่นจ้ะ
ให้ใจดีนะครับครู
เอ้า ก็ อิหยังก็ได้ เป็นการ์ดเป็นอันแผ่นเดียวก็ดีใจเดะเด็กน้อยให้ลูกศิษย์ให้น่ะเนาะ เบิ่งสอน ก็ให้หยังล่ะให้ความรู้พอแรงแล้ว ตอบแทนอิหยังครูจักเทื่ออยู่บ่ล่ะหั้นน่ะ
ครูไซส์กลับไปนะครับ ไปนี่ครูเนี่ย
อันนั้นมันเป็นสิ่งขัดบ่ได้เนาะ
บอกครับโอ้ยแต่ละเกียรติศูนย์ บางคนขอแล่นหนีนะครูมาเถอะครูไซส์อะ มันมีเลยครับ
นั่นล่ะคนขี้คร้าน หมายความนั้นอยากได้เกรดดีๆ ครูใช้แล้วแล่นหนี โอ้นายอ้วนๆน่ะบ่ได้อยู่อั่นม.3บ่นายอ้วนๆน่ะ
ครับ
ม.ใดนะม.2บ่
ครับผม
ห้าชีวิตหนึ่งม.3มีห้าชีวิต ผู้ชายล้วน ห้าชีวิต นอกนั้นเขาไปดีมีสุขหมด เดี๋ยวยังเหลืออยู่หาชีวิตเนาะ แต่ก่อนอีนางอัน ร้านยายทองใบ ยายทองใบเนาะซื้อเนาะ
ห้องดีหรือเปล่า
เออยายทองอยู่ก็เรียนอยู่นี่ปะ
ครับ
ค่อยสิยะค่อยง่ายเดียว มืดลงมืดลงละ 5:30แล้วนี่ค่ะเพิ่น5:30ว่าบ่อยมันบ่ฮอดเนาะ
บ่ครูกินข้าว
โอ้ยเธอคักๆหั่นล่ะ
ครูอะไรครับกินผมกินไปแล้วนะครับ
วันนี้สิได้ถ่ายคลิปอยู่บ่ล่ะบ่อย
ถ่ายอะไรครู
ถ่ายกับครูนั่นแหละ
ตอนนี้ครับ ตอนแรง
เอาบัดยามไปเรียนหม่องอื่นนะ
อ๋อครับ ได้แล้วครู
สิบ่ได้ผู้สาวแล้วเศร้าอยากถ่ายคลิปบ่
อ๋อได้เป็นบางมื้อครับ
<laughs> ได้เป็นบางมื้อคือหยัง
เอาแบบบางมื้อมาค้ำเนี่ยครับครู เอาแบบบางมื้อมาบ่ายสอง
เสาร์อาทิตย์ก็บ่มีเวลาบัดติ
มีอยู่
เอ้ย ได้ค่าขนมย้อนอยู่เด้นี่บ่อย ปิดคลิปซะ
ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องกินแซบแบบนัวครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ หยกปิดนะ ป๊าดคือมืดแท้